สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิด จากข้อเขียนชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องมุมมองต่อเงิน ความสุข แล้วก็การจัดการกับความเสี่ยงค่ะ คือข้อเขียนชิ้นเนี้ยค่ะ เขาพูดถึงการเข้าใจคุณค่าที่แท้จริง ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเงินอย่างเดียวเนาะ แต่อาจจะรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าการใช้เงินให้มันมีความหมายอะค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่มีความเสี่ยงเข้ามาอย่างเช่นเรื่องการพนันออนไลน์อะไรแบบนี้ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ ลองมากลั่นกรองแก่นคิดเหล่านี้กันดูค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ แนวคิดที่ว่าได้200ดีกว่าเสีย2,000ค่ะ มันสะท้อนวิธีคิดเรื่องบริหารความเสี่ยงได้แบบ ชัดเจนดีนะคะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก คือหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คือปรัชญาการตัดสินใจ ที่เน้นการปกป้องสิ่งที่มีอยู่ มากกว่าการไปไล่ล่าสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ ข้อเขียนนี้มันชวนให้เราคิดตามว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่มีค่า เงินอย่างเดียว หรือว่าเป็นความสุข หรือหลักประกันอื่นๆในชีวิตเรากันแน่ครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีไหมคะ ว่าข้อเขียนเนี้ยเขาชี้ให้เห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องความสุขกับเงิน เขาบอกว่าความสุขแท้ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ผูกกับเงินเสมอไปนะคะ คือถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีคนที่รัก เงินก็อาจจะไม่ได้มีความหมายขนาดนั้น แต่ก็ยอมรับนะคะว่าการใช้เงินต่อเงิน หรือการหาผลตอบแทนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกัน
ครับผม
แต่มีจุดที่ต้องระวังค่ะ ข้อเขียนเขาเตือนว่าคนอื่นน่ะก็ต้องการเงินจากเราเหมือนกัน เขาเปรียบเปรยว่าเจ้ามือก็อยากได้เงินเรา
อ๋อ ครับ ชัดเจนเลย
ตรงเนี้ยล่ะค่ะที่หลักการได้200ดีกว่าเสีย2,000มันเข้ามา คือเน้นและป้องกันการขาดทุนหนักๆไว้ก่อน ดีกว่าจะไปไล่ตามกำไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่แน่นอนค่ะ
ครับ ตรงนี้มันสะท้อนหลักจิตวิทยาที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องของความกลัวที่จะสูญเสีย หรือที่เรียกว่า fear of loss นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ความกลัวที่จะเสียอะไรไป มันมักจะมีพลังขับเคลื่อนพฤติกรรมเรา มากกว่าความอยากที่จะได้กำไร หรือ desire for gain ซะอีก
อ๋อเหรอคะ
มันก็ช่วยให้เราตั้งการ์ดสูงขึ้น ระมัดระวังมากขึ้น เพราะงั้นทัศนคติที่สำคัญจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การคิดว่าจะต้องชนะยังไง แต่คือการคิดว่าจะไม่แพ้ได้ยังไงมากกว่า
ไม่แพ้
ครับ หรือก็คือการให้ความสำคัญกับการป้องกันความสูญเสียมากกว่าการมุ่งแต่จะหากำไรอย่างเดียว นั่นเองครับ
ฟังดูเหมือนเป็นธรรมชาติของคนเลยนะคะ ที่เราจะกลัวเสียมากกว่าอยากได้เนี่ย
ใช่ครับ โดยทั่วไปเป็นอย่างนั้นเลย มีงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมหลายชิ้นเลยครับ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ ก็เลยทำให้หลักการป้องกันการขาดทุนเนี่ยมันมีพลังมากๆในการตัดสินใจของเราครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ จากจุดนี้ข้อเขียนก็เลยพาเราไปสู่คำแนะนำที่ จับต้องได้มากขึ้นนะคะ โดยยกตัวอย่างเรื่องการพนันออนไลน์ที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นบทเรียน ถึงจะรู้ว่ามันเสี่ยงก็เถอะ
ครับผม
ข้อเขียนเขาก็แนะนำว่า ถ้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือการเปรียบเทียบเว็บไซต์ต่างๆ โดยให้ดูหลักๆ 2 อย่าง อย่างแรกคือพวกคะแนน เรตติ้ง รีวิว จากคนที่เคยใช้จริง อันเนี้ยสำคัญกว่าดูแค่ดาวเฉยๆ เนาะ
อืม ครับ ต้องดูเนื้อหาด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 คือเรื่องโบนัสต่างๆ ที่อาจจะดูน่าสนใจมาก แบบว่าหลักร้อยหลักหมื่นก็มี แต่ต้องไปดูให้ลึกถึงเงื่อนไขของมันด้วย ว่ามันสมเหตุสมผลไหมทำตามได้จริงหรือเปล่ายากไปไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึแล้วการตรวจสอบเงื่อนไขโบนัสอย่างละเอียดนี่แหละครับ ก็เป็นตัวอย่างของการนำหลักป้องกันการขาดทุนใหญ่มาใช้จริง ๆ เลยนะ
คือแทนที่เราจะถูกล่อด้วยตัวเลขโบนัสสวยๆ ซึ่งอาจจะเป็นแค่กำไรเล็กน้อยที่ไม่แน่นอน หรืออาจจะไม่ได้เลย ถ้าเงื่อนไขมันยากไป เราก็หันมาให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลก่อน
อ๋อ ก็คือตัดสินใจอย่างมีข้อมูล ไม่ใช่เสี่ยงดวงไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การเสี่ยงโชคแบบสุ่ม4สุ่ม5นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ข้อเขียนเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของสติ แล้วก็การรู้จักพอในการเผชิญหน้ากับความเสี่ยง ซึ่งเขามองว่าสองสิ่งนี้มันสำคัญกว่าการพยายามจะเอาชนะอย่างเดียว โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยด้วยซ้ำครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า แก่นที่เราได้จากข้อเขียนชิ้นนี้ก็คือ หลักการได้200ดีกว่าเสีย2,000เนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนกรอบคิดในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตเราแบบกว้างๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นมุมมองที่กว้างกว่านั้น
แล้วพอมาดูในบริบทเฉพาะของการพนันออนไลน์ที่เขายกตัวอย่าง มันก็แปลออกมาเป็นการที่เราต้องเลือกอย่างระมัดระวัง ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดี ทั้งรีวิว ทั้งเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือต้องมีสติ รู้จักประมาณตนเองด้วย
ครับผม ชัดเจนมากครับ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้าย ที่น่าจะช่วยให้เรานำแนวคิดนี้ไปขบคิดต่อยอดได้นะครับ คือข้อเขียนนี้เขาใช้หลักการระมัดระวัง หรือการเน้นป้องกันขาดทุนเนี่ยกับเรื่องการพนันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราลองนำปรัชญาเดียวกันนี้ คือเน้นป้องกันการขาดทุนใหญ่ แทนที่จะไล่ล่ากำไรเล็กน้อยเนี่ยไปปรับใช้ในด้านอื่น ๆ ของชีวิตล่ะครับ อย่างเช่น เรื่องการลงทุน การตัดสินใจเลือกสายอาชีพ หรือแม้กระทั่งการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ต่าง ๆ เนี่ย ผลลัพธ์ในระยะยาวมันอาจจะดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ